คปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ เราเป็นหนึ่งในตัวแทนนายหน้าประกันวินาศภัย ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือที่เรียกสั้นๆว่าคปภ.นั่นเองครับ ถ้าคุณอยากทำประกันภัยทั้งประกันชีวิตและประกันวินาศภัย เช่นประกันภัยรถยนต์ประเภทป หนึ่ง ป สอง บวก ป สาม บวก และป สาม ธรรมดา รวมทั้งออกพรบรถยนต์และรถจักรยานยนต์เพื่อนำไปต่อภาษีประจำปี เรายินดีบริการนะครับ นอกจากนี้เรายังมีบริษัทมากกว่า สามสิบ บริษัทที่พร้อมจะออกงานทั้งประกันอัคคีภัย ประกันเดินทาง ประกัน พี เอ และประกันอื่นๆ ประกันภัยโรงงาน ยินดีบริการให้คุณ หากคุณห่วงใยในทรัพย์สินและคนที่คุณรัก กรุณาติดต่อหาเราที่เตยอินชัวรันส์นายหน้าประกันวินาศภัยเลขที่ นว หกศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งห้าแปดสองสอง เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกห้า สองสามห้าสาม สองสองเก้า และ ศูนย์แปดสี่ ห้าสี่แปด หกสามหกสาม เรายินดีบริการคุณเสมือนหนึ่งญาติมิตร เพราะที่นี่ง่ายจบตรงตามใจคุณ ขอบคุณมากครับ